เรื่องหมาล่าเนื้อ ในหมู่บ้านชายป่าก้านเป็นพรานที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดฆ่าสัตว์ไม่เลือกชนิดขอแค่ขายได้ก้านก็เอาหมดไม่เว้นแม้แต่สัตว์ที่ชาวบ้านเชื่อว่าห้ามยุ่ง วันหนึ่งเขาและเพื่อนพรานอีก3คน เบี้ยวแหลมและอันออกล่ากันแต่เช้าตรู่เป้าหมายของวันนี้คือของแปลกที่มีคนเล่าลือว่าเห็นมันเดินวงเวียนอยู่ริมป่าทางเหนือ ไม่นานหลังจากเข้าสู่ป่าทึบพวกเขาก็พบรอยเท้าสัตว์ประหลาด ใหญ่กว่าหมาป่าแต่อ่อนลึกคล้ายสัตว์ที่เดินด้วยสองขา อีหยังว่ารอยเท้าอะไรแบบนี้เบี้ยวพึมพำหมาป่าแน่ๆแต่ตัวใหญ่ชิบหายก้านตอบยกปืนขึ้นพาดไหล่ได้ตัวนี้รวยแน่ และพวกเขาก็เจอมัน หมาจิ้งจอกสีดำขนหนาเงาดวงตาแดงเรืองมันมองตรงมาไม่กลัวคนก่อนจะวิ่งพุ่งเข้าป่าไปพวกก้านไม่ลังเลรีบไล่ตามไปทันที แต่ยิ่งตามเข้าไปเส้นทางก็ยิ่งวกวนพุ่มไม้รกรุงรังท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งที่ยังไม่เย็นเสียงสัตว์เงียบสนิทผิดปกติ จนในที่สุดพวกเขาก็พบ กองกระดูกของมนุษย์มากมายวางระเกะระกะเต็มพื้นป่าหลายกะโหลกยังมีเศษผมติดอยู่ และในกะโหลกหนึ่งมีรอยข่วนลึกเหมือนจากเล็บสัตว์ เบี้ยวเริ่มถอยหลังเฮ้ยไม่ดีละ ทันใดนั้นเสียงกรอบแกรบดังขึ้นจากด้านหลัง พวกเขาหันไปเห็นมันลุกขึ้นจากเงาไม้ หมาจิ้งจอกตัวเดิมแต่ครั้งนี้มันยืนบนขาหลังร่างสูงทะมึนเกือบ2 เมตรขนดำปลิวไหวเหมือนลุกเป็นเงาดวงตาสีแดงฉานปากฉีกยาวจนถึงแก้มเผยเขี้ยวขาวโพลนเรียงซ้อนเป็นชั้น เสียงมันเย็นเยือกจนหยุดลมหายใจถึงตาพวกเอ็งโดนล่าบ้างแล้ว เสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งอันยิงแต่กระสุนทะลุผ่านร่างมันเหมือนยิงอากาศเสียงกรีดร้องของชายคนหนึ่งดังก้องไปทั่วป่า แล้วอีกเสียง และอีกเสียง รุ่งเช้าชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินเข้าป่าตามเสียงร้องที่ได้ยินเมื่อคืน พวกเขาไม่เจอใครเลย นอกจากรอยเท้าหมาป่าขนาดใหญ่ลากยาวไปยังเงามืด และกองเลือดแห้งกรังสี่กองบนพื้นดินเย็นเฉียบ